อ้อยดีผ้าหมี่ขิด รวมจิตบุญเดือนหก เสื่อกกมีชื่อ เลื่องลือปางกู่แก้ว อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี ภูมิใจนำเสนอ บ้านไพจาน หมู่ที่ ห้า ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี ประกวดกิจกรรมเชิดชูเกียรติและเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็น เป็นสุข บ้านไพจานหมู่ที่ ห้า ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี มีจำนวนครัวเรือนที่อาศัยอยู่จริงตามจปฐ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า ครัวเรือน ประชาชนมีอาชีพหลัก ได้แก่ การเกษตร ค้าขาย อาชีพรอง รับจ้าง บ้านไพจาน ผู้นำและชาวบ้านร่วมมือกันในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้จนเป็นวิถีชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรม และสามารถที่จะเป็นต้นแบบให้กับหมู่บ้านชุมชนอื่นดังนี้ ด้านการดำเนินชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นรูปธรรม ยึดหลักการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า มาประยุกต์ใช้เกิดผลเป็นรูปธรรมทุกครัวเรือน ด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหาร หมู่บ้านมีการลดรายจ่าย มีการส่งเสริมให้คนในชุมชนปลูกพืชผักสวนครัว ภายใต้การน้อมนำแนวทางพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อบริโภคในครัวเรือน และสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ทุกครัวเรือน ด้านการสร้างสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน หมู่บ้านไพจานมีการส่งเสริมให้ประชาชนในการคัดแยกขยะภายในครัวเรือน มีการส่งเสริมในการทำขยะเปียกลดโลกร้อน มีการรณรงค์ลดการเผา เพื่อลดปัญหาโลกร้อน และลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้านการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ชาวบ้านไพจานมีการดำเนินการจิตอาสาเป็นประจำทุกเดือน โดยประชาชนในหมู่บ้านต่างเล็งเห็นความสำคัญ กิจกรรมสาธารณประโยชน์ และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ชุมชนบ้านไพจานยังมีการปฏิบัติตนตามประเพณีโบราณ อาทิเช่น การทำบุญตักบาตรทุกเช้า การประกอบกิจประเพณีสำคัญของหมู่บ้าน อาทิเช่น บุญเบิกบ้าน บุญกุ้มข้าว บุญบั้งไฟ ด้านการบริหารจัดการชุมชนเข้มแข็ง และพึ่งพาตนเองได้ มีการบริหารจัดการข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ โดยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อนำไปใช้ในการบริหารจัดการชุมชน โดยชุมชนได้มีการจัดทำแผนชุมชน โดยเกิดจากข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน อาศัยข้อมูลการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อใช้ข้อมูลแก้ปัญหา และยกระดับคุณภาพชีวิตครัวเรือนให้ครบทุกมิติ ด้านการบริหารจัดการหมู่บ้าน บ้านไพจานมีผู้นำชุมชนที่มีความเข้มแข็ง มีวิสัยทัศน์ มีการแบ่งภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ และทุกคนตระหนักในหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างดี คนในชุมชนมีการปฏิบัติตามธรรมนูญของหมู่บ้าน หมู่บ้านมีการจัดเวทีประชาคมเป็นประจำทุกเดือน เพื่อร่วมรับฟังข้อราชการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเป็นการวางแผนปฏิบัติงานในระดับหมู่บ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนในชุมชน ซึ่งที่ประชุมใช้เวทีทุกเดือนในการแก้ไขปัญหา และประสานความร่วมมือในการแก้ไขปัญหากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการส่งเสริมการดำเนินงานของอาสาสมัครสาธารณสุขมูลฐาน อสม มีการส่งเสริมกิจกรรมสตรี มีการรณรงค์การป้องกันโรคไข้เลือดออก การรณรงค์การออกกำลังกาย การรณรงค์งานศพปลอดเหล้า ปลอดอบายมุข การเฝ้าระวังและรณรงค์ประชาสัมพันธ์โรคระบาด ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การเฝ้าระวังโรคระบาดในสัตว์ ลัมปีสกิน โดยให้ความรู้ความเข้าใจแนวทางการป้องกัน และแก้ไขปัญหาแก่ประชาชนในหมู่บ้าน การเฝ้าระวังภัยพิบัติในหมู่บ้าน โดยการแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าว และผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย จากการดำเนินงานทั้งหมดที่กล่าวมานี้ บ้านไพจานได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการพัฒนา และหมู่บ้านตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และหลักกิจกรรมการพัฒนาสามสร้างของกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย จึงทำให้ชุมชนมีความมั่นคงทางอาหาร มีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ที่ถือว่าเป็นปอด และเป็นครัวชุมชนของคนไพจาน การสืบสานวัฒนธรรมประเพณี และการร่วมกิจกรรมสาธารณะของคนในชุมชน ซึ่งถือว่าเป็นภูมิคุ้มกันทางด้านสังคม จึงทำให้ชุมชนมีความรักความผูกพัน ความสามัคคี อันนำไปสู่การสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ทำให้ชุมชนผ่านพ้นวิกฤตในสถานการณ์โรคระบาดในขณะนี้ไปได้ และสามารถเป็นต้นแบบ และเป็นความภาคภูมิใจในการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ที่เกิดจากการระดมความคิด และความร่วมมือจากคนในชุมชนอย่างแท้จริง ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นชาย นายสุดใจเชิญชม ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว อยู่บ้านเลขที่ สามสิบสี่ หมู่ที่ สี่ ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี ได้รับคัดเลือกเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุดใจเชิญชม เป็นบุคคลที่ได้รับความไว้วางใจ และเสียสละทำงานเพื่อประชาชนมาโดยตลอด โดยมีตำแหน่งที่สำคัญในหมู่บ้าน ได้แก่ คณะกรรมการหมู่บ้าน นายสุดใจเชิญชม ได้ปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างให้กับคนในชุมชน และทุ่มเทการปฏิบัติงาน ทั้งงานในชุมชน งานของหน่วยงานราชการที่ทำงานร่วมกับชุมชน จนเกิดเป็นผล เป็นรูปธรรม พอสังเขปดังนี้ ความรับผิดชอบต่อครอบครัว นายสุดใจเชิญชม มีความขยันหมั่นเพียร ในการประกอบอาชีพพึ่งตนเอง มีการประหยัดอดออม ปฏิบัติตามคุณธรรมของศาสนา และเป็นแกนหลักที่นำลูกหลาน และประชาชนในหมู่บ้านเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาในหมู่บ้าน อย่างสม่ำเสมอ สร้างความร่วมมือของคนในชุมชน มีจิตอาสา สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ประสบการณ์ ด้านเศรษฐกิจพอเพียงให้คนในชุมชนได้ ด้านบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ นายสุดใจเชิญชม ยึดหลักการทำงานด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ยึดการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่ ใช้หลักการบูรณาการการทำงาน ทั้งภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชน ประสานการจัดเก็บข้อมูล เพื่อใช้ในการวางแผนพัฒนาหมู่บ้าน ชุมชน เช่น เข้าร่วมการจัดทำแผนชุมชนหมู่บ้าน ร่วมเวทีประชาคมในระดับหมู่บ้าน และนำเสนอข้อมูลไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นอกจากนี้แล้ว นายสุดใจเชิญชม เป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เข้าร่วมกิจกรรมสำคัญของชาติ และเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาของหมู่บ้านอย่างสม่ำเสมอ จากภารกิจสำคัญดังกล่าว นายสุดใจเชิญชม จึงเป็นผู้ที่มีจิตอาสาในการทำงานเพื่อชุมชน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จึงเห็นสมควรยกย่องชูเกียรติ นายสุดใจเชิญชม ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นหญิง นางนิตยาสมศรี ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี นางนิตยาสมศรี อยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ด หมู่ที่ สาม ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี ได้รับคัดเลือกเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ได้รับการคัดเลือกดำรงตำแหน่งที่สำคัญในหมู่บ้าน ได้แก่ คณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้าน นางนิตยาสมศรี เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนที่มีความเข้มแข็ง เป็นอาสาสมัครที่อุทิศตนทำงานเพื่อชุมชน มีจิตอาสา และมีความสามารถในการประสานการทำงานร่วมกับหน่วยงาน ทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานราชการส่วนภูมิภาค เป็นต้น โดยมีกิจกรรมและผลการขับเคลื่อนงาน สรุปได้ดังนี้ การจัดทำแผนชุมชน ได้เข้าร่วมเวทีประชาคม เพื่อร่วมรับฟังข้อราชการจากหน่วยงานต่างๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นประจำทุกเดือน พร้อมนำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาระดับหมู่บ้าน ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการจัดทำแผนชุมชนในระดับหมู่บ้าน และระดับตำบล โดยนำเสนอข้อมูลต่างๆ ต่อที่ประชุม เพื่อนำสู่การแก้ไขปัญหาของชุมชน การขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นางนิตยาสมศรี ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปฏิบัติใช้ให้เกิดผลจริง โดยปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างในการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการปลูกผักสวนครัวเพื่อบริโภคในครัวเรือน การเลี้ยงเป็ด เพื่อสร้างรายได้ เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน การส่งเสริมประชาธิปไตย เข้าร่วมประชาคมหมู่บ้าน เพื่อรับทราบความเคลื่อนไหวของหมู่บ้านประจำทุกเดือน ยึดหลักการทำงานแบบประชาธิปไตย ยอมรับเสียงส่วนใหญ่ รับฟังความคิดเห็นส่วนน้อย การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมกิจกรรมที่หมู่บ้านจัดขึ้น ร่วมพัฒนาสภาพแวดล้อมหมู่บ้าน และสถานที่สำคัญของหมู่บ้าน ร่วมปลูกป่า ตามที่สาธารณะของชุมชน การพัฒนาด้านสุขภาวะของคนในชุมชน กลุ่มองค์กรชุมชนแกนหลักในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่น โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หมู่ที่ ห้า ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี เป็นการสนับสนุนเงินทุน ให้ระดับหมู่บ้าน แล้วมอบอำนาจและหน้าที่ความรับผิดชอบ ให้องค์กรประชาชนในหมู่บ้าน เป็นผู้บริหารจัดการเงินทุน ให้หมุนเวียนอยู่ในหมู่บ้านตลอดไป โดยสนับสนุนเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพแก่ครัวเรือน เป้าหมาย หมู่บ้านละ สองแสนแปดหมื่น บาท โดยไม่มีดอกเบี้ย และมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเป็นผู้ส่งเสริม สนับสนุน ตรวจสอบ และติดตามการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ให้มีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารจัดการเงินทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน การดำเนินงานโครงการ กขคจ ภายใต้ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการบริหารและการใช้จ่ายเงินโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีแนวทางการบริหารเงินทุน กขคจ ดังนี้ มีคณะกรรมการจำนวน เก้า คน โดยมีนายสุริยาอินทนูเป็นประธาน มีการประชุมพิจารณาเงินกู้ โดยมีพัฒนากรร่วมประชุมด้วยทุกครั้ง และสิ้นปีปฏิทินกลุ่ม ได้มีการประชุมสามัญใหญ่เป็นประจำทุกปี ด้านความสามารถในการจัดการกิจกรรมโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน บ้านไพจาน กลุ่มได้มีความสามารถในการเป็นแหล่งศึกษาดูงาน ให้กองทุนกขคจ ที่สนใจได้มาเรียนรู้อยู่สม่ำเสมอ ความสามารถในการสร้างนวัตกรรม กลุ่มได้มีการทบทวนปัญหาในการดำเนินงาน โดยอาศัยกระบวนการมีส่วนร่วมของสมาชิกเป็นประจำ ด้านการสร้างประโยชน์ต่อสังคม คณะกรรมการและสมาชิกได้มีการดำเนินงานสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน อาทิเช่น การพัฒนาหมู่บ้าน การทำบุญตักบาตรตามประเพณี ด้านการยึดมั่นตามหลักธรรมาภิบาล ได้มีการดำเนินงานโดยยึดความโปร่งใส ตรวจสอบได้ โดยคณะกรรมการได้ดำเนินงานตามหน้าที่ของตนเอง ด้วยความเสียสละ ตรงไปตรงมา ไม่เลือกปฏิบัติ อย่างไม่เป็นธรรม จากการดำเนินงานดังกล่าว กองทุนแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านไพจาน หมู่ที่ ห้า ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว มีความเข้มแข็ง มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ซึ่งถือว่าเป็นกลไกหลักในการพัฒนาหมู่บ้าน ชุมชน อันนำไปสู่ความเข้มแข็ง อันเกิดจากการระดมความคิด การตัดสินใจ และการบูรณาการทำงานของคณะกรรมการอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง ตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี ด้านความมั่นคง ได้ส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง ภายในครัวเรือน ทุกครัวเรือน เพื่อลดรายจ่าย และได้แบ่งปันให้คนในชุมชนได้บริโภค อีกทั้งยังเป็นการสร้างความปรองดองของคนในชุมชน ทำให้คนในชุมชนมีความรัก สามัคคีเกื้อหนุนกัน ตำบลค้อใหญ่ ได้มีความตระหนักถึงพิษภัยยาเสพติด และอบายมุขทุกประเภท โดยได้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อแก้ปัญหายาเสพติด การเข้าเวรยาม ตรวจตารอบตำบลโดยการนำของกำนันตำบลค้อใหญ่ การบูรณาการจัดทำแผนตำบล ผู้นำทุกหมู่บ้านได้มีความตระหนักถึงการดำเนินงานตามแผน โดยนำข้อมูลจปฐมาวิเคราะห์ปัญหา ซึ่งตำบลค้อใหญ่จะให้ความสำคัญกับข้อมูลดังกล่าวเป็นอย่างมาก จะเห็นได้ว่าปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก อำเภอกู่แก้ว ได้ดำเนินงานจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานเป็นอันดับที่หนึ่งของจังหวัดอุดรธานี ด้านความมั่นคง ได้มีการดูแลครัวเรือนยากจน โดยทีมปฏิบัติการตำบล ได้มีการลงพื้นที่วิเคราะห์ปัญหา และให้ความช่วยเหลือครัวเรือนอย่างเป็นระบบ ทุนชุมชน ตำบลค้อใหญ่ได้มีกองทุนชุมชน อาทิเช่น กองทุนหมู่บ้าน กองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ซึ่งกองทุนดังกล่าว มีการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ งบประมาณกองทุนยังอยู่ครบทุกหมู่บ้าน ประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนง่าย สามารถนำเงินไปประกอบอาชีพ มีรายได้ ทำให้ระบบเศรษฐกิจตำบลดีขึ้น ด้านความยั่งยืน ตำบลค้อใหญ่ ได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวันทุกครัวเรือน อาทิเช่น การส่งเสริมการปลูกผักในครัวเรือน เพื่อนำไปบริโภค ตำบลค้อใหญ่ ยังได้มีการกำจัดขยะในครัวเรือน ก่อนนำมาทิ้ง โดยใช้หลัก สาม อาร์ การทำขยะเปียกลดโลกร้อน โดยการถ่ายทอดองค์ความรู้ และส่งเสริมการดำเนินงานจากท้องถิ่น อำเภอกู่แก้ว ขยายผลสู่ส่วนราชการ ผู้นำชุมชน สู่ครัวเรือนต่อไป จากการดำเนินงานดังกล่าว จึงทำให้ตำบลค้อใหญ่ มีความรัก ความสามัคคี และเป็นตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง